เงินทองเป็นของนอกกาย ตายไปแล้ว เราก็เอาไปไม่ได้ คุณมีความเห็นอย่างไรบ้างคะ กับคำนี้ แต่หลายคนก็มองว่า หากเรามีชีวิตอยู่ การที่เรามีเงิน มีทอง ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่การมีเงินทองนั้น ก็ต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอสาระดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟัง ฝากทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Ketnoi channel ด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เงินทองเป็นของนอกกาย ตายไปก็เอาไปไม่ได้จริงค่ะ แต่ถ้าในปัจจุบัน สังคมเปลี่ยน ยุคสมัยใหม่ ต้องยอมรับว่าเรื่องเงินทองเป็นเรื่องสำคัญในชีวิต เพียงแต่ว่าการหาเงินหาทองของเรานั้น ต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอคาถาเรียกเงินล้าน ที่หลายคนมองว่าสามารถเรียกเงินเรียกทองเข้ามาในชีวิตได้ ซึ่งคาถาเรียกเงินก็มีหลายคาถา แต่จะแนะนำให้ท่องกลางวันกลางคืน ควรท่องกลางคืนจะดีกว่า เพราะเชื่อกันว่าพลังของคาถาจะแรงขึ้น หากคาถาเรียกเงิน ควรท่องพร้อมกันกับการจุดธูปเก้าดอก จุดเทียนเก้าเล่ม และดอกไม้เก้าดอก คาถาเรียกเงินนี้ หลายคนเชื่อว่าสามารถเรียกเงินทองเข้ามาชีวิตได้จริงนะคะ แต่เราเองต้องมีความศรัทธา เชื่อมั่นในคาถา แล้วก็จะบรรลุผลได้ค่ะ วันนี้เราจึงมานำเสนอ ประวัติความเป็นมาของคาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาท ฝ่ายมหานิกาย เจ้าอาวาสวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี มีชื่อเสียงในเรื่องบำเพ็ญ วิปัสสนากรรมฐาน จนได้วิชา มโนยิทธิ หรือว่าฤทธิ์ทางใจ หลังจากที่ท่านได้มรณภาพ สังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย และปัจจุบันนี้ก็ได้เก็บรักษาไว้ที่วัดท่าซุงค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้กล่าวเกี่ยวกับความเป็นมาของคาถาเงินล้าน ซึ่งมีคำว่าดังนี้ ก่อนที่จะมาอยู่วัดท่าซุงนะ ฉันอยู่กระต๊อบ เงินลอยที่หายากสำหรับคนทำบุญ คาถาวิรัทโย ก็ทำเรื่อยๆไป ต่อมาท่านก็มาหา ก็บอกว่าคาถานี้ ที่เขาทำพระวัดพนัน เชิญองค์แรก มีเจ้าอาวาสองค์แรก ท่านไปนั่งกรรมฐาน และเสกด้วยคาถาบทนี้ สามปี ท่านให้ดูตัวอย่างวัดพนัญเชิง เงินขาดไหม ฉันก็ทำมาเรื่อย มาอีกปีหนึ่ง กำลังบวงสรวง ท่านก็บอกว่า คาถาบทนี้ เป็นคาถาเงินแสนนะ ก็ใช้คาถาบทนั้น ประมาณครึ่งปี คนมาทอดกฐินผ้าป่า ได้เงินเป็นแสน นี่ก็เห็นชัดแล้ว แล้วต่อมาอีกปีหนึ่ง ท่านก็บอกว่า คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินล้านนะ ให้ว่าต่อเนื่องกันไป แล้วไปลงคาถา วิรัทโย ต่อมาก็จริงๆด้วย เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ใช้เงินเดือนเป็นล้าน ซึ่งไอ้อย่างนี้เราก็คิดไม่ออก ต้องค่อยๆใจเย็น เวลาไป อย่าไปหวังเอาลาภ คือต้องภาวนาด้วย ท่าทางที่ดี เวลาภาวนากรรมฐาน พอจิตสบาย ต่อเลย เพราะว่าเวลากรรมฐานนี้ จิตเป็นฌาน เอาอย่างนี้ดีกว่า เวลาฝึก มโนยิทธิ ออกไปให้ได้นั้น ออกไปเดียวเดียวก็ได้ ออกไปได้ นี่คือจิตฌานสี่ เข้าเขตพระนิพพานได้ จิตสะอาดถึงที่สุด กลับลงมาต่อด้วยคาถาบทนี้เลย มากน้อยก็ช่าง ให้หลับไปเลย ถ้าจิตใจสะอาด ก็เกิดผลเร็ว ก็สงสัยเหมือนกันนะ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านบอกว่า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีอะไรบ้างก็ตุนๆไว้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จะเครียดมาก การค้าของใคร ถ้าส่งตัวได้ก็ถือว่าดี อันนี้ท่านบอกว่า ถ้าลูกเรา จะจนก็ไม่จนเท่าเขา ถึงอย่างไรก็ตาม คำกล่าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็เป็นเพียงเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ที่ทำให้เรามีสติ ขณะที่เรากำลังเพ่งจิต ตอนสวดคาถาเรียกเงิน คาถาเงินล้าน หรือว่าท่องคาถาอยู่ ซึ่งคาถานี้ก็อยากจะให้ทุกคนลองปฏิบัติ ลองท่องในช่วงตอนกลางคืน วันนี้เราก็นำคาถาเรียกเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มาให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมค่ะ ก่อนอื่น เราต้องตั้งนะโมสามจบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แล้วกล่าวว่า นาสังสิโม พรหมาจะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ คาถาปัดอุปสรรค พรหมาจะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม คาถาเงินแสน มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม คาถาลาภไม่ขาดสาย มิเตพาหุหติ คาถาเงินล้าน พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะ มานีมามะ พุทธสะ สวโหม คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัมปติชามิ คาถาเร่งลาภให้ได้เร็วขึ้น เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ บูชาคาถานี้เก้าจบ ตัวคาถาต้องท่องว่าทั้งหมด นี่ก็คือบท คาถาเรียกเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่าน สวดภาวนา เป็นประจำทุกวัน วันละเก้าจบค่ะ คาถาของท่านเป็นเพียงเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ให้เรารู้สึกว่าทองแล้ว เงินทองไหลมาเทมา แต่เราเองก็อย่าลืม ที่จะขยันทำมาหากิน ทำงานอย่างสุจริต แค่นี้ชีวิตเราก็จะมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเงินล้านเงินแสน หากเรามีความขยัน เงินเหล่านั้นก็จะหลั่งไหลมาหาเราได้เช่นกันนะคะ Ketnoi channel ก็หวังว่าทุกคนจะนำคาถานี้ไปภาวนาปฏิบัติ หรือว่าสวดมนต์ในตอนก่อนนอนนะคะ นอกจากจะเป็นคาถาเงินล้าน เรียกเงินเรียกทองแล้ว ยังถือว่าเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของเราด้วยนะคะ Ketnoi channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะคะ และขออนุโมทนาบุญสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟัง เพราะนี่คือคาถาเงินล้าน ก็ขอให้ทุกท่านที่มารับชมรับฟัง เงินหลั่งไหลมา เป็นหมื่นเป็นแสน เป็นล้าน เงินทองไหลมาเทมา ไม่ขาดมือไม่ขาดสายนะคะ